สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศินา งิ้วลายนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนนามคำวิทยาคมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะคะ ให้เป็นครูสอนคณิตศาสตร์นะคะ 1 วันค่ะ จากท่านอาจารย์กิติชัยบุษราคำนะคะ เราก็จะไปสอนกันเลยนะคะเชิญกันเลยค่ะ ค่ะ จากข้อ 1 นะคะ จงหาสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิต ตามสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ a เท่ากับ 2 นะคะ b เท่ากับ 4 นะคะ วิธีทำจากสูตรนะคะ a n เท่ากับ a 1บวกด้วย วงเล็บเปิด n ลบ 1 วงเล็บปิด คูณด้วย b นะคะ ค่ะ เราก็จะมาหาสี่พจน์แรกกันเลยนะคะ a พจน์ที่ 1 นะคะ เท่ากับ a 1เท่ากับ 2 นะคะ บวกด้วย n ก็คือพจน์ที่เราต้องการหานะคะ วงเล็บเปิด 1 ลบด้วย 1 คูณด้วย b นะคะ b ก็คือ 4 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 นะคะ 0 คูณ 4 เป็น 0 นะคะ 2 บวก 0 เท่ากับ 2 ค่ะ พจน์ที่ 2 นะคะ เท่ากับค่ะ 2 บวกด้วย 2 ลบ 1 คูณด้วย 4 นะคะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 ค่ะ คูณด้วย 4 1 คูณ 4 ก็เป็น 4 นะคะ 2 บวก 4 ก็เท่ากับ 6 ค่ะ พจน์ที่ 3 นะคะ เท่ากับ 2 บวกด้วย 3 ลบ 1 คูณด้วย 4 ค่ะ 3 ลบ 1 เหลือ 2 นะคะ 2 คูณ 4 ก็เป็น 8 นะคะ 2 บวก 8 ก็เท่ากับ 10 พจน์ที่ 4 นะคะ เท่ากับ 2 บวกด้วย 4 ลบด้วย 1 คูณด้วย 4 4 ลบ 1 เหลือ 3 3 คูณ 4 10 คือเป็น 12 นะคะ 2 บวกด้วย 12 ก็เท่ากับ 14 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สี่พจน์แรกนะคะ เราก็จะมาตอบกันนะคะ สี่พจน์แรก สี่พจน์แรกคือ 2 6 10 แล้วก็ 14 นะคะ ตามลำดับค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ